สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ดวงรายสัปดาห์เนี่ยจะเป็นของช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนเนาะ เมื่อตอนต้นสัปดาห์นี้ไม่ได้ดูไว้ เพราะว่าไม่ว่าง เอามาว่างช่วงนี้ก็เปิดให้ช่วงอาทิตย์นี้เลยละกันนะคะ นี่จะเป็นของคนเกิดวันจันทร์ก่อนนะ อ่า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ช่วงวันลอยกระทงพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงคนเกิดวันจันทร์ แสงสว่างไปหรือเปล่า หรือว่ายังไงบอกแนะนำกันได้บอกกันได้นะ เสียงโอเคหรือเปล่า แสงโอเคหรือเปล่า <laughs> พอนี้แบบเปิดมารู้สึกเหมือนแสงไม่ค่อยพอเท่าไหร่ กล้องกับไฟก็ปัญหาเยอะเหลือเกิน <laughs> ช่วงนี้ อ่าโอเค มาอันนี้เดี๋ยวขอคนเกิดวันจันทร์ก่อนนะจ๊ะ อ่าจะดูทั้งหมดห้าเรื่องก็คือ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มมาที่การงานกันก่อนนะ การงานคนเกิดวันจันทร์นะ อ่า ไหนดูสิ การงาน โอเค โอ้ การงานคนเกิดวันจันทร์ อ่า ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย คนเกิดวันจันทร์จะค่อนข้างเครียด มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดเยอะมาก เกี่ยวเรื่องการงานนะคะ คิดไม่ตก คิดไม่ออกปัญหาเรื่องงานมันซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพอมันผ่านไปได้ช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์คือดีมากแล้วนะ โอ้โห ไพ่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าผู้ร่วมงานก็ดี อะไรก็ดีหลายๆอย่างคือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่กลางถึงปลายสัปดาห์เลย เรื่องงานจะประสบความสำเร็จมาก ใครที่วาดหวังอะไรไว้เรื่องการงานเรียกว่าได้สมดังหวังแน่ๆ แล้วก็บางคนเนี่ยแอบแอบเกริ่นว่า <laughs> อาจจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีมากด้วย หรือว่ามีใครที่เข้ามาช่วย support เรื่องการงานของเราในช่วงปลายสัปดาห์ ตอนแรกมาแบบว่าเครียดมากเลยนะ แต่กลายเป็นว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มดีขึ้น ช่วงกลางช่วงปลายสัปดาห์ปัญหาเรื่องงานทุกอย่างจะคลี่คลายหมดแล้ว ไม่ต้องกังวลมีคนช่วยมีคน support นะ อ่าโอเคค่ะ นี่การงานเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราไปเรื่องการเงินบ้างดีกว่า การเงินคนเกิดวันจันทร์นะ นี่เป็นดวงรายสัปดาห์นะคะ กินระยะเวลาประมาณเจ็ดวัน และอันนี้ก็จะเป็นช่วง เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน อ่า โอเค เห็น เห็นการเงินมาใบแรกใบแดงมาก็แอบเครียดเลย <laughs> นิดนึงอาจจะบอกว่าการเงินคนเกิดวันจันทร์ช่วงสัปดาห์นี้นะ ขอให้คุณรัดเข็มขัดหน่อยนะ น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา เออ แล้วก็เหมือนอะไรเกี่ยวกับการเงินของคุณมันมีปัญหาหยุดชะงัก แบบว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมา อะไรที่คิดว่ามันจะได้เนี่ยมันดันไม่ได้ขึ้นมา เออ อาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายแบบมีไม่พอหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรกระทันหัน แต่ว่าเรามีไม่พอไม่ได้เตรียมไว้ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรขึ้นมางอกมาจากไหนก็ไม่รู้แบบงงมาก เออ การเงินค่อนข้างสะดุดช่วงต้นสัปดาห์ แล้วก็พูดตรงๆคุณรู้สึก กุ้มอกกุ้มใจร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายใจมากเลยกับเรื่องการเงิน แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย เหมือนมันก็เริ่มจะดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ดีถึงที่สุดนะ เหมือนไพ่บอกว่าให้ moving on ก็พยายามรัดเข็มขัด แล้วก็พยายามลากตัวเองไปให้มันจบสัปดาห์ให้ได้ พยายามนิดนึงนะ แล้วก็เหมือนไพ่เนี่ยมีเข็มทงเข็มทิศอะไรอยู่ในมือ แล้วก็ให้ไปต่อใช่ไหม เหมือนไพ่บอกว่าให้วางแผนการใช้จ่ายในช่วงนี้ให้ดีหน่อย แล้วก็ขอให้แบ่งเป็นกองสำรองเอาไว้ด้วยเผื่อฉุกเฉิน เพราะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ บางที มันมีเหตุกระทันหัน เช่นบางคนแบบซ่อมรถบ้านพัง อะไรอะ สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอะไรเงี้ย <laughs> อย่างแม่หมอเป็นต้น <laughs> น้องแมวป่วยอยู่ดีก็ป่วยขึ้นมา โอเค ก็เสียเงินไปหกกว่า หก หกพันกว่าบาท โอเค อ่ะ โอ้ โอเค แล้วก็คราวนี้ พอช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยเริ่มดีหน่อย <laughs> เหมือนไพ่บอกว่าเดี๋ยวเริ่มมีทางเลือกมาให้ว่าจะเอายังไงดี เรียกว่ามีหนทางให้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองในช่วงปลายสัปดาห์ แล้วคราวเนี้ยคุณจะคิดออกแล้วว่าจะไปหาเงินจากทางไหนต่อดี มีทางเลือกเข้ามาเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะในช่วงปลายสัปดาห์ เรียกว่าคนวันจันทร์นะ ต้นร้ายปลายดีในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เรื่องการเงินนะ อ่า ที่สำคัญคือพยายาม รัดเข็มขัดวางแผนแล้วก็ ไปต่อให้ได้ ปลงใจให้ได้เรื่องเงินแล้วก็ไปต่อให้ได้นะ ค่อยๆประหยัดประหยัดเอา จนกว่าจะปลายสัปดาห์ ปลายสัปดาห์จะดีขึ้น จะมีทางออก จะมีทางเลือกเรื่องการเงินเข้ามาแล้ว อ่า โอเค การงานการเงินผ่านแล้ว ต่อไปเรามาดูความรักกันดีกว่า ความรัก คนเกิดวันจันทร์ ดวงรายสัปดาห์นะจ๊ะ ความรัก โอ้โห ความรักคนเกิดวันจันทร์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเลย อ่า ถ้าหากการงานการเงินไม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ความรักดีมาก ไม่ว่าจะต้น ต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์ หรือปลายสัปดาห์ อาจบอกเลยว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ถ้าหากใครที่แบบว่า มีคู่มีคนรักอยู่แล้วอ่ะ จะค่อน ค่อนข้างดีเลย อ่ะ บางคนอาจจะมีข่าวดี มีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็อะไรที่คุณแพลนกันไว้ว่าจะทำร่วมกัน เช่นไปท่องไปเที่ยว หรือว่าไปทานข้าว หรือมีโปรแกรมอะไรที่แบบว่าเคยวางๆกันไว้เนี่ย เออ มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะได้เหมือนกับไปตามแผนมากๆ เรื่องความรักค่อนข้างดี แล้วก็พูดตรงๆนะ บาง บางทีมันจะเกิดแบบ อุ๊ย ไปเที่ยวไหมตัวตัวเอง โอเค ไปเลยปุบปับอะไรอย่างเงี้ย หรือ อุ๊ย ไปกินข้าวไปนู่นไปนี่ไปนั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย ชวนกันไปหากิจกรรมทำสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันที เกิดขึ้นแบบค่อนข้างปุบปับ อะไรแบบนี้ แต่ว่าเป็นอะไรที่คุณแฮปปี้แน่นอนกับเรื่องความรัก ส่วนกลางสัปดาห์คนเกิดวันจันทร์ก็โอเคเหมือนกัน อ่า ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ อันนี้สำหรับคนมีคู่ก่อนนะ อาจจะมีข่าวดีบางคนที่ตั้งตารอคอยอยากจะเป็นคุณแม่คุณพ่อ อยากจะมีเจ้าตัวน้อยนะ อาจจะได้ข่าวดีในช่วงนี้นะ อ่า ในช่วงสัปดาห์นี้ อ่า ต่อไปปลายสัปดาห์เนี่ย ไพ่บอกว่าให้ทำจิตใจให้เข้มแข็งและมั่นคงไว้ แต่พูดเถอะว่าความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาหน่อยเรื่องความสัมพันธ์ ขอให้คุณหนักแน่นและมั่นคงให้พอ ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามา ใจดุจหินผานะจ๊ะ ความรักที่คุณมีเนี่ยขอให้มีใจดุจหินผาหนักแน่นมั่นคงเข้าไว้แล้วจะผ่านทุกอุปสรรคปัญหาไปได้แน่นอนนะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่ก่อน แต่ถ้าหากใครที่โสดเนี่ยบอกเลย อาจจะได้มีใครเข้ามาแวะเวียนเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันใดมาก อุ๊ย ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนิดนึง แล้วก็จะมาแบบฉับพลันทันทีไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ย คนนี้เข้ามาในชีวิตเราซะงั้นเลย ใครวะ อะไรวะ แล้วก็แนวโน้มเนี่ยคือไปได้ดีแน่นอนนะ อันนี้ช่วงสัปดาห์นี้ไปได้ดี สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ดีงาม เป็นเพื่อนที่ดี หรือจะต่อยอดความสัมพันธ์ในระยะยาวค่อนข้างได้ ถ้ามีใครเข้ามาช่วงนี้นะ แล้วไพ่บอกว่าสำหรับคนโสดในคนโสดความรักคนโสด ถ้ามีใครเข้ามาช่วงนี้มันสามารถต่อยอดเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือจะต่อยอดไปเป็นแฟน หรือเป็นคนรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเข้ามาในช่วงนี้อ่ะค่อนข้าง ค่อนข้างโอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องพิจารณาเองด้วยนะ ไม่ใช่เชื่อแต่ไพ่อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องพิจารณาด้วยตัวเองด้วยว่า คุณรู้สึกโอเคไหม แล้วมันดีจริงหรือเปล่า ดูกันยาวๆเรื่องความรักนะจ๊ะ โอเค ความรักผ่านเนาะ การเงิน การงาน ความรักแล้ว ต่อไปสุขภาพ <coughs> สุขภาพ มา เสียงแม่หมอเริ่มสั่นเครือแล้ว <coughs> อืม สุขภาพ ให้สุขภาพรู้สึกจะมีใบอย่างนี้ขึ้นมา อืม คนเกิดวันจันทร์ ถ้าใครป่วยอยู่แสดงว่าหายป่วย เพิ่งหายป่วยมาสดๆร้อนๆ เออ เหมือนกับ เหมือนเกิดใหม่เลย สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้ว ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย สุขภาพดีมาก ไม่ว่าจะต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ แต่ว่าปลายสัปดาห์เนี่ย ขอให้คุณระวังนิดนึง เหมือนกับพอเห็นว่าตัวเองสุขภาพดีขึ้นไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหม อ่ะ ก็เริ่ม ก็เริ่มแบบว่าหย่อน ย่อหย่อนในการรักษาสุขภาพตัวเองในการดูแลตัวเอง ช่วงปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่ไพ่บอกว่าให้คุณเตรียมพร้อม ดูแลฟิตร่างกาย ดูแลสุขภาพให้ดีหน่อยนะ โดยเฉพาะช่วงช่องท้องอะไรแบบนี้ ช่วงท้องช่วงอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ระวังกินอาหารให้ดี พยายามกินอาหารให้มันย่อยง่ายหน่อย เพราะช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะมีปัญหาช่วงช่องท้องเรื่องการย่อยอาหารการอะไรอย่างนี้ขึ้นมานิดนึง ขอให้ระวังนิดนึง บางคนคนเป็นกรดไหลย้อนก็จะอาการกำเริบง่าย ให้ระวังนะ อ่า ให้ระวังไว้ก่อน พยายามทานอาหารที่มัน ไม่จัดจ้าน แล้วก็ไม่ย่อย ไม่ย่อยยากเกินไป พยายามทานของที่ย่อยง่าย อ่า พยายามทานอะไรที่แบบ เดี๋ยวนี้เขาอะไรนะ อะไรโปรไบโอติก พรีไบโอติก อะไรพวกนี้กินเข้าไปค่ะ ช่วงนี้มันจะดีต่อกระเพาะต่อลำไส้ระบบการย่อยของเรามากนะ คนเกิดวันจันทร์ช่วงปลายสัปดาห์ ระวังเรื่องท้อง เรื่องการย่อย เรื่องปวดท้องอะไรอย่างนี้นิดนึง อ่า แต่นอกนั้นคือดี ไม่มีปัญหา ไม่ใช่อะไรร้ายแรงจ้า อันนี้ก็ไพ่ขึ้นให้ระวังนิดหน่อย อ่ะ โอเค ผ่านต่อไป สุขภาพและโชคลาภสิ บางคนก็ตั้งตารอคอยเนี่ย คนเกิดวันจันทร์จะมีหรือเปล่า เฮ้ย โชคลาภดีมาก คนเกิดวันจันทร์ <laughs> ใครที่ชอบเสี่ยงดวงอะไรก็ลองนิดนึงแล้วกันนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเข้ามาโดยฟลุกๆเนี่ยมาตั้งแต่ ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ หรือไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะเรื่องงานเรื่องเสี่ยงดวงเรื่องอะไรคือเหมือนถ้าหากบางคนเนี่ยไปได้โชคเรื่องโชคลาภเรื่องงาน แบบว่าแข่งขันอะไรแล้วชนะแล้วสำเร็จเออได้โชคได้ลาภมาเกี่ยวกับเรื่องการงานมาทางการงาน บางคนไปได้พบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรได้คอนแทคได้อะไรเพิ่มได้พบเพื่อนได้ร่วมงานเลี้ยงฉลอง ซึ่งนำพาโชคลาภมาให้ในอนาคตก็มี มีการเพิ่มคอนแทคมีการพบเจอพบปะคนใหม่ๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย แล้วบอกเลยว่าเรื่องโชคลาภมาเด่นมากเด่นกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาเลยคนเกิดวันจันทร์อ่ะถ้าหากใครมีรู้สึกว่าตัวเองมีดวงเรื่องเรื่องลอตเตอรี่เรื่องเสี่ยงรางวัลเนี่ยลองดูนะมันอาจจะมันอาจจะถูกเพราะว่าได้นี่ได้ triumph ก็คือแบบชัยชนะ ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรหรือไป ลงสนามอะไรยังไงกับใครคือเรียกว่าได้ชัยชนะกลับมา เรียกว่าอาจจะถูกก็ได้ใครจะไปรู้นะอ่าบางคนมีบุญมีโชคมีลาภเขาเข้ามาส่งพอดีอ่ะมันได้นะจ๊ะนี้คนเกิดวันจันทร์โอเคมากเรื่องโชคลาภ โอเคจ้าดูเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคนเกิดวันจันทร์เออเป็นอย่างไรกันบ้างชอบชอบหรือไม่ชอบหรืออยากแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านยังติดตามกันอยู่นะอ่าสำหรับ Horo With Sis นะจ๊ะแล้วสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าดวงรายสัปดาห์นะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะ